ความจริงในความฝัน ตอนที่ 4 ตลาดน้ำอัมพวา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของนักเดินทาง ทั้งที่แวะผ่านและตั้งใจมาเยือน ผู้คนต่างหลงใหลในบรรยากาศคลาสสิกของภาพการค้าขายทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ ขนม หรืออาหารที่ช่วยย้อนอดีตกลับไปหลายสิบปี ด้วยความน่าประทับใจนี้เอง ที่ทำให้มีผู้คนแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสาย รถยนต์สองคันขับตามกันมาจอดยังลานจอดรถในวัดบางนางลี่ใหญ่ หลังจากที่ทุกคนได้เข้าไปสักการะพระประธานในอุโบสถและหลวงพ่อตะเคียนอันเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนลงรักปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคลแล้ว จักรก็พาทุกคนเดินไปยังท่าเรือข้ามฟากเพื่อข้ามไปยังตลาดน้ำอัมพวา การที่จักรเลือกให้ทุกคนมาจอดรถที่ฝั่งตรงข้ามของตลาดน้ำก็ด้วยเหตุผลด้านความสะดวก เนื่องจากลานจอดรถฝั่งตลาดน้ำนั้นต้องรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก การหาที่จอดรถอาจจะเป็นเรื่องเสียเวลาได้ การเดินทางโดยเรือข้ามฟากจึงเป็นทางเลือกที่หลายคนนิยมทำกัน เมื่อทุกคนขึ้นเรือแล้ว แก้วตาก็เรียกหาขวัญข้าวหลายครั้ง จนมานพต้องย้ายมานั่งใกล้หญิงสาวมากขึ้น
ผมต้องขอโทษจริงๆครับคุณขวัญ ที่วันนี้ลูกสาวผมงอแงเอาแต่ใจแบบนี้ ปกติแล้วลูกแก้วไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
มานพกล่าวพร้อมกับส่งเด็กหญิงให้ขวัญข้าว หญิงสาวรีบอุ้มเธอขึ้นนั่งตักและกอดไว้แน่นด้วยความระมัดระวัง เธอหันไปสบตากับมานพแล้วพูดเบาๆ ไม่เป็นอะไรค่ะ คุณหนูลูกแก้วน่ารักมาก ดิฉันยินดีที่จะช่วยคุณดูแลเธอตลอดการเดินทางครั้งนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะทำให้ดิฉันเบื่อหรือรำคาญเลยค่ะ มานพยิ้มตอบด้วยความรู้สึกขอบคุณ เมื่อเดินทางเข้าสู่ภายในตลาดน้ำอันเลื่องชื่อ ขวัญข้าวและณารินทร์ต่างตื่นตาตื่นใจกับสิ่งแปลกใหม่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นขนม อาหาร ข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้า หรือของฝากต่างๆ ทุกสิ่งล้วนดูสวยงามน่าซื้อ แต่ว่าทั้งคู่กลับเพียงแต่ชมและชี้ให้เด็กหญิงที่ขวัญข้าวจูงมืออยู่ดูเท่านั้น โดยไม่ได้หยิบหรือจับสิ่งใด เพราะทั้งสองเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไป ทำให้มีเงินเหลือรวมกันเพียง100 กว่าบาทเท่านั้น
ปกติเวลาเห็นของกิน คุณไม่เคยสงบเสงี่ยมแบบนี้ แสดงว่ากำลังทรัพย์เริ่มจางแล้วใช่ไหมครับ
เสียงของชายหนุ่มที่เดินตามมาติดๆกระซิบที่ข้างหูณารินทร์ คำพูดที่แทงใจดำทำให้หญิงสาวหันไปมองเขาด้วยท่าทางไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป มีเพียงปากที่ขมุบขมิบ ชายเจ้าของใบหน้าคมจึงกระซิบที่ข้างหูเธออีกครั้ง
ผมล้อเล่นนะคุณอยากได้อะไรก็ชี้เลย เดี๋ยวผมซื้อให้ ถือว่าเป็นเบี้ยเลี้ยงพิเศษที่เดินทางมาเที่ยวเป็นเพื่อนกันในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ
เมื่อได้ยินดังนั้น หญิงสาวค่อยๆหันไปมองชายหนุ่มพร้อมกระพริบตาถี่ๆ รอยยิ้มที่แสนเสแสร้งของเธอทำให้จักรขนลุก เขารู้สึกได้ทันทีว่าตนเองอาจจะพลาดท่าให้หญิงสาวคนขี้งกคนนี้อีกครั้ง เมื่อเห็นจักรพาณารินทร์เดินดูสินค้าและพูดคุยกันอย่างมีความสุข ขวัญข้าวก็พยายามชะลอฝีเท้าจนหยุดลง มือเล็กๆของเด็กหญิงที่เธอกำลังจูงอยู่ดูจะรู้ทันอะไรบางอย่าง แม่หนูน้อยดึงให้ขวัญข้าวลงนั่งและกระซิบข้างหู
คุณแม่คะน้าสองคนนั้นเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ ลูกแก้วเห็นเขาแอบมองกันไปมาด้วยแหละ
หนูลูกแก้วคะ ทำไมหนูถึงเรียกน้าว่าแม่ล่ะคะ หนูคิดถึงคุณแม่มากเลยใช่ไหมคะ ขวัญข้าวถามพร้อมอุ้มเด็กหญิงมากอดราวกับเป็นลูกแท้ๆ
ก็คุณแม่เป็นแม่ของลูกแก้วนี่คะ คุณแม่จำลูกแก้วไม่ได้จริงๆเหรอคะ อย่างนี้ลูกแก้วจะงอนคุณแม่แล้วนะ
เด็กหญิงพูดพร้อมทำหน้าบึ้ง ความน่ารักไร้เดียงสาของเธอทำให้ขวัญข้าวน้ำตาซึม เมื่อเด็กหญิงเห็นมานพกำลังเดินตามมาใกล้ๆก็ร้องเรียกทันที
คุณพ่อมาแล้ว เย้ มานี่เร็วค่ะ คุณแม่กับลูกแก้วหิวแล้ว รีบมาจ่ายเงินเดี๋ยวนี้เลย
คำพูดของเด็กหญิงทำให้ขวัญข้าวอายจนหน้าแดง ราวกับความฝันที่เธอกลายเป็นแม่คนโดยมีชายชื่อมานพเป็นพ่อของลูกที่เธอกำลังอุ้มอยู่ ถ้าเป็นจริงก็ดีสินะ ความคิดนี้ผุดขึ้นมาเพียงชั่ววูบ แล้วเธอก็รีบตั้งสติ บ้าสิขวัญอย่าคิดอะไรแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เธอพึมพำพร้อมพยายามกั้นน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ
คุณขวัญครับ คุณอยากทานอะไรหรืออยากได้อะไรบอกผมเลยนะ วันนี้ผมเป็นเจ้ามือให้เอง ถือเป็นค่าแรงที่ช่วยดูแลลูกแก้วแล้วกันครับ
มานพพูดและส่งยิ้มให้อย่างจริงใจ เวลาผ่านไปราวชั่วโมงเศษ มานพก็พาขวัญข้าวกับแก้วตามานั่งรอที่ร้านอาหารริมคลอง แล้วสั่งอาหารมาให้เธอหลายอย่าง เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนที่ปกติไม่ชอบสุงสิงกับใครอย่างเขา กลับอยากเอาใจใส่หญิงสาวคนนี้ได้ถึงเพียงนี้
ทานเยอะๆนะครับคุณขวัญ ลูกแก้วด้วยอย่ามัวแต่เล่นนะลูก ถ้าไม่ทานเดี๋ยวจะไม่มีแรงดื้อตอนเย็นนะคนเก่งของพ่อ
ลูกแก้วเป็นคนเก่งของคุณแม่ด้วยค่ะ
เด็กหญิงพูดและดึงมือของทั้งสองคนมาวางประกบกัน การสัมผัสมือของชายหนุ่มอย่างกระทันหันทำให้ขวัญข้าวเขินจนหน้าแดง ภาพที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินผ่านคงคิดว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นที่พากันมาเที่ยวในวันหยุด ไม่ใช่เพียงขวัญข้าวที่รู้สึกเช่นนั้น เพราะมานพเองก็ต้องพยายามทำหน้าตายอย่างยากลำบากด้วยความเขินที่ไม่แพ้กัน หลายครั้งที่ทั้งคู่ต่างแอบมองใบหน้าของอีกฝ่าย และบางครั้งการจ้องมองนั้นก็บังเอิญตรงกันจนกลายเป็นการสบตากัน แล้วยิ้มให้กัน ราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทั้งสองคนต่างรู้สึกได้ หลังจากที่ทั้งสามคนลงมือทานอาหารได้ไม่นาน ก็มีภาพที่ทำให้ต้องอมยิ้ม เมื่อเห็นจักรกำลังเดินหอบหิ้วของอย่างพะรุงพะรัง โดยมีณารินทร์เดินเคียงข้างมา หญิงสาวไม่ได้ถืออะไรนอกจากขนม 2-3 ถุงที่กำลังทยอยส่งเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย
นี่คุณจะไม่แบ่งให้ผมทานบ้างจริงๆเหรอครับ ใจดำชะมัดเลย
ก็ใครขอให้คุณมาเป็นเจ้ามือเลี้ยงฉันล่ะคะ อ่ะงั้นฉันให้คุณกินชิ้นหนึ่งก็ได้ ณารินทร์ทำท่าจะยื่นขนมป้อนใส่ปากให้ชายหนุ่ม แต่เมื่อเขาอ้าปาก หล่อนก็กลับเปลี่ยนใจและจับมันใส่ปากตัวเอง เคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ทำให้จักรต้องกลืนน้ำลายเอือก แต่เมื่อถึงชิ้นที่สอง หล่อนก็ยื่นให้เขาอีกครั้งพร้อมยิ้มขัน จักรกลับไม่ยอมอ้าปากเพราะกลัวจะโดนหลอกอีกครั้ง หญิงสาวจึงพูดเสียงหวานเพื่อเอาใจ อ้าปากสิคะ ไม่โกงหรอกค่ะ ชิ้นสุดท้ายพอดี ถ้าได้กินชิ้นนี้โบราณบอกว่าจะมีแฟนสวยเลยนะคะคุณ
ถ้าสวยเหมือนคุณก็ดีสิครับ
ว้าย งั้นไม่ต้องกิน ฉันไม่อยากต้องมาเป็นแฟนกับคนใจยักษ์ที่ไล่ฉันออกจากงาน เสียงที่โต้ตอบกันและหน้าที่งอของณารินทร์ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ ท่าทางที่สนิทสนมของหนุ่มสาวคู่นี้ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินสวนทางต่างมองด้วยความอิจฉา เพราะทั้งสองคนดูเหมาะสมกันราวกับคู่สร้างคู่สม รถยนต์สองคันมุ่งหน้าออกจากสมุทรสงครามในเวลาบ่าย 3:30 เป้าหมายคือจังหวัดเพชรบุรีเพื่อพักค้างคืนหนึ่งคืน โดยไม่มีใครสังเกตว่าตลอดการเดินทางตั้งแต่ออกจากกรุงเทพจนถึงตอนนี้ มีรถตู้สีดำติดฟิล์มทึบกำลังติดตามไปอย่างไม่คลาดสายตา ชายในรถต่างพากันพูดคุยอวดสรรพคุณอาวุธที่ตนมีอยู่ แต่เสียงสนทนาก็ต้องเงียบลงเมื่อมีสายโทรศัพท์เข้ามาจากเจ้านาย
ฮัลโหลครับนาย ดูเหมือนพวกมันจะตั้งใจมาเที่ยวมากกว่าจะรีบเดินทางครับ พวกมันเสียเวลาอยู่ที่อัมพวาตั้งหลายชั่วโมงแบบนี้ ผมเดาว่าพวกมันคงจะพักอยู่ในเขตเพชรบุรีหรืออาจจะเลยไปไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ครับได้ครับนาย สวัสดีครับ
เฮ้ย นายว่ายังไงวะ
นายบอกว่าให้ตามไปห่างๆ อย่ากระโตกกระตาก เดี๋ยวนายจะพาคนมาสมทบคืนนี้ เอ็งว่านายคิดยังไงวะไอ้แห้ง ขนาดสองคนนั่นมันไปกันตั้งหลายคน แถมมีตำรวจไปด้วยแบบนั้น นายก็ยังไม่ยอมล้มเลิกแผนการอีก เฮ้อ งานนี้เสี่ยงชิบหายเลย
โธ่พี่ก็รู้นี่จ๊ะว่าถ้านายลองได้ถูกใจใครขึ้นมา ต่อให้ทหารทั้งกองทัพมานั่งเฝ้าพวกมันอยู่ นายก็ต้องหาทางฉุดมาให้ได้ ดูสิพี่ศักดิ์คนก่อนก็ดีกรีถึงลูกสาวตำรวจเลยนะ นายยังเอามาจนได้ ป่านนี้คงกำลังร้องครวญครางอยู่บนเรือลำไหนก็ไม่รู้ พูดแล้วก็เสียวไส้ ตัวเล็กยังกับเด็ก พอนายเสพจนโทรมก็ส่งลงเรือ คิดว่ามันจะทนไอ้พวกตังเกได้สักกี่คนกันพี่
เออว่ะ ก่อนเอาไปขายเจ้านายก็เล่นซะยับไปทั้งตัว กูนึกว่ามันจะตายคามือนายซะแล้ว คนอะไรก็ไม่รู้ซาดิสกันชิบหายทั้งพ่อทั้งลูก
หลังจากรถทั้งสองคันของคณะท่องเที่ยวเลี้ยวเข้าไปยังรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขตแก่งกระจาน รถตู้ทั้งสองคันก็ขับเลยไป แล้วหาที่จอดสังเกตการณ์อยู่ไม่ไกลนัก พวกมันซุ่มดูอยู่จนแน่ใจว่าเป้าหมายจะพักค้างแรมที่นี่ ไอ้ศักดิ์จึงรีบโทรรายงานพิกัดสถานที่พักให้เจ้านายทราบทันที หลังจากนั้นพวกมันก็ขับรถออกไป โดยทิ้งสมุนให้หลบซุ่มอยู่ในบริเวณนั้นหนึ่งคนเพื่อคอยเฝ้าจับตาเหยื่อ นาวินที่ทำตัวปกติมาทั้งวัน ตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่ากำลังถูกคนไม่หวังดีติดตาม เพราะสังเกตเห็นว่ารถตู้คันดังกล่าวได้เลี้ยวติดตามรถของเขาและจักรหลายครั้งอย่างน่าสงสัย แต่นาวินไม่อยากจะทำให้บรรยากาศเสีย เขาจึงเรียกน้าออส มานพ และจักรมาพูดคุยกันอย่างเงียบๆ ให้เตรียมระวังเหตุ พร้อมกำชับว่าไม่ให้บอกบรรดาสาวๆ เพราะกลัวจะทำให้พวกเธอหมดสนุก
ไอ้นบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแกช่วยประกบคุณขวัญกับลูกแก้วเอาไว้นะ คุณจักรคุณก็พยายามอยู่ใกล้ๆคุณณารินทร์เอาไว้นะครับ น้าออสครับ คอยดูไอ้จ่อยกับคุณรินช่วยคุณจักรอีกแรงนะครับ ส่วนผมจะคอยดูภรรยาของผมเอาไว้เอง แบ่งกันดูเราจะได้รู้ว่าส่วนของใครปลอดภัยกันดีแน่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ไอ้พวกนี้มันอาจจะเป็นพวกเดียวกันกับที่พยายามจับตัวสองสาวเมื่อเช้านี้ก็ได้
ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำสู่แนวทิวไม้ แสงสีทองที่ส่องกระทบผืนหญ้า ทำให้บรรยากาศดูเหงาอ้างว้างอย่างยิ่งสำหรับขวัญข้าว เธอจูงมือน้อยๆของเด็กหญิงแสนซนเดินชมรอบๆบริเวณรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้อย่างช้าๆ ด้านหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี อันเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน บัดนี้มันกำลังไหลเอื่อยทอดยาวอยู่เบื้องหน้าของหญิงสาว สายน้ำที่ดูเย็นตานี้ หากพูดได้ มันคงกำลังกระซิบปลอบโยนและให้กำลังใจผู้มาเยือน ให้รู้สึกมีพลัง เพื่อกลับไปต่อสู้ชีวิต ขวัญข้าวทิ้งตัวลงนั่งทอดสายตามองสายน้ำใสอย่างไร้จุดหมาย เด็กหญิงตัวเล็กเข้ามานั่งบนตัก และโน้มคอจุ๊บที่แก้มนุ่มของหญิงสาวหลายครั้งอย่างเอาใจ มานพที่ยืนดูอยู่ไม่ไกล เดินมานั่งเคียงข้างขวัญข้าวอย่างช้าๆ เขาอยากพูดอยากชวนคุยเพื่อให้อีกฝ่ายยิ้มได้ แต่ภาพใบหน้าของหญิงสาวที่หันมาสบตาทำให้มานพรู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์ เขารู้สึกเหมือนกำลังลืมอะไรบางอย่าง และพยายามจำมันให้ได้ ซึ่งขวัญข้าวเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน เธอมีน้ำตาคลอเบ้าอย่างไม่รู้ตัว ภาพใบหน้าของคนที่กำลังยิ้มให้เธอในขณะนี้รู้สึกคุ้นตา คุ้นเคย แต่ไม่ว่าจะพยายามนึกอย่างไรก็นึกไม่ออก จนดาริณีเรียกให้เด็กหญิงวิ่งเข้าไปหาและจูงมือกลับไปรวมกับคนอื่นๆ อย่างรู้ใจเพื่อนชายที่เรียนมหาวิทยาลัยมาด้วยกัน แววตาของมานพและขวัญข้าวยังคงสบกันนิ่งอยู่ หยาดน้ำตาค่อยๆไหลล้นขอบตา และไหลรินลงบนแก้มอย่างยากจะกลั้น มานพใช้นิ้วเช็ดให้หญิงสาวอย่างนุ่มนวล พร้อมพูดเสียงกระซิบ
ถ้าคุณแม่ขี้แงขนาดนี้ แล้วลูกแก้วโตขึ้นจะไม่ติดนิสัยขี้แงไปด้วยเหรอครับ
บ้าน่า อย่าทึกทักเอาเองอย่างนี้สิคะ เธออุทาน มานพเองก็มีสีหน้าราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ขวัญข้าวเริ่มรู้สึกอึดอัดกับอารมณ์ที่วูบไหวเข้ามาในใจ จึงรีบลุกขึ้น มานพเมื่อเห็นหญิงสาวพยายามหลบหน้าตนก็รีบลุกตาม แต่เพราะขวัญข้าวนั่งนานเกินไปทำให้ขาชาจนเสียหลัก ก่อนที่เธอจะล้มลงไปที่พื้น มานพก็รีบตวัดเอวของเธอไว้แล้วทั้งคู่ก็เสียหลักล้มลงนอนที่พื้น โดยมีร่างของมานพรองเป็นเบาะรับร่างของหญิงสาวเอาไว้ ทั้งสองจ้องตากันนิ่ง ต่างคนต่างตะลึงกับความรู้สึกที่คุ้นเคย ราวกับภาพนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง กว่าทั้งคู่จะได้สติและผละออกจากกันก็กินเวลานานพอสมควร นี่คุณจักร นายจะเล่นน้ำอีกนานไหม
ให้คุณจะเรียกคุณเรียกนายก็เอาสักอย่างสิแหมน้ำกำลังเย็นสบายเลยลงมาแช่ด้วยกันสิคุณ
จักรเอ่ยชวนหญิงสาวที่กำลังนั่งอยู่ริมตลิ่ง นี่คุณ จะเล่นก็เล่นไปคนเดียวสิ จะต้องลากฉันมาด้วยทำไมกัน นี่มันหลัง5 โมงแล้วนะคุณ เดี๋ยวกลับไปฉันจะฟ้องกรมแรงงาน จะฟ้องให้คุณหมดตัวซะเลย หญิงสาวพูดและทำหน้าบูด
โธ่คุณถ้าผมมาคนเดียวแล้วเกิดเป็นตะคริวใครจะช่วยผมได้ทันล่ะครับลงมาเล่นด้วยกันนะคุณ
ไม่ละค่ะ ฉันไปนะ ถ้าเป็นตะคริวคุณก็นอนรอฉันที่ใต้น้ำไปก่อน เดี๋ยวพอขึ้นอืดเมื่อไหร่ ฉันจะเอาไม้เขี่ยใส่กระสอบให้
ถ้าผมเป็นผีนะผมจะไปหลอกคุณทุกคืนเลย คนอะไรใจดำชะมัด โฮ้ย
พูดจบประโยคเขาก็แกล้งร้องขึ้นมา เมื่อได้ยินดังนั้น หญิงสาวก็รีบหันกลับมาด้วยความตกใจ พยายามเอื้อมมือไปคว้าข้อมือของเจ้านายหนุ่ม แต่ตัวเองกลับเสียหลักลื่นลงไปในน้ำตามแรงฉุดของชายหนุ่มหน้าทะเล้น ว้าย คุณจักร อีตาบ้านี่ เล่นอะไรก็ไม่รู้ ดูสิฉันเปียกไปหมดแล้ว เธอโวยวาย โดยลืมสังเกตไปว่าตอนนี้กำลังอยู่ในอ้อมกอดของชายหน้าทะเล้นผู้เป็นเจ้านาย
คุณดินผมมีเรื่องจะสารภาพ
อะไรคะ
ผมชอบคุณรู้สึกหลงรักคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าอยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลาเลย
นี่คุณจักรคุณจะมาชอบผู้หญิงแบบฉันได้ยังไงกันคะ หญิงสาวจ้องหน้าชายหนุ่มนิ่ง ทั้งที่ยังอยู่ในอ้อมกอดของเขา
ได้สิคุณก็เผลอรักไปแล้วจะที่บอกว่าไม่ได้ผมก็โกหกตัวเองแล้วล่ะ
ปล่อยฉันก่อน หญิงสาวอุทานเมื่อรู้สึกถึงหน้าอกอวบอิ่มของตนเองกำลังเบียดชิดกับอกกว้างของเขา เสื้อยืดสีขาวที่ใส่อยู่ดูจะทรยศทันทีที่เปียกน้ำ มันบางใสจนมองเห็นได้อย่างชัดเจน ใช่ เธอรู้ว่าสิ่งที่จักรกำลังพูดเป็นเรื่องจริง เธอเองก็ดูออกและแอบรู้สึกกับเขาเหมือนๆกัน ตั้งแต่เจอกันหลังจากพาเพื่อนสาวออกจากโรงพยาบาล จักรก็คอยเอาใจเธอตลอดมา แม้ว่าคำพูดของชายหนุ่มจะดูเหมือนยั่วโมโห แต่ทุกครั้งที่สบตากัน สายตาของเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น มันดูอบอุ่นจนคนที่ต้องต่อสู้มาโดยลำพังอย่างเธอ รู้สึกวาบหวามทุกครั้ง
คุณดินผมรู้นะว่าเราคิดเหมือนกันผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ไม่ใช่คนที่มักง่ายแต่ว่า
อย่าพูดค่ะ รินกลัว ปล่อยนะคะคุณ
ครับขอโทษครับคุณลินผมคงคิดไปเองคนเดียวจริงๆ
ชายหนุ่มค่อยๆคลายอ้อมแขนแล้วผละออกอย่างช้าๆ เขาก้มหน้าหลบตาหญิงสาวด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก นี่เขากำลังถูกคนที่แอบรักปฏิเสธอย่างนั้นหรือ รินไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายนะคะคุณ หญิงสาวตาแดงก่ำจากกอดณารินทร์อีกครั้งอย่างอดกลั้นไม่ไหว นี่เป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มรู้สึกโหยหาหญิงสาวจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ เขากระซิบที่ข้างหูเธอ
ผมรักคุณมาก ไม่มีทางที่ผมจะเห็นคุณเป็นเพียงของเล่นแน่นอนครับ ที่รักของผม
ลินว่าเรารีบกลับกันก่อนดีกว่าค่ะ เธอพูดโดยไม่สบตาเขา แล้วค่อยๆดันชายหนุ่มให้ออกห่างก่อนจะผละไปโดยไม่พูดอะไรอีก มานพและผู้กองนาวิน ที่กำลังนอนเหยียดยาวอยู่กลางห้อง ถูกชายชราสะกิดที่ขาจนสะดุ้งตื่น
เป็นยังไงบ้างนาย ได้เรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เรื่องอะไรเลยครับ พอเข้าไปที่นั่นก็จำเรื่องราวอะไรไม่ได้เลย มันเหมือนกับเราต้องเดินตามเกมของความฝันยังไงอย่างนั้นเลยครับ
แล้วเวลาเหรอนาย นานแค่ไหนกัน
ก็ตั้งแต่เที่ยงจนถึงค่ำครับ และนี่กี่โมงละตา เวลามันตรงกันหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกนาย มันแค่ชั่วโมงเดียวตามฤทธิ์ยา เพราะกะดูว่ายาหมดฤทธิ์ฉันจะเข้ามาปลุกพวกนายกันนี่แหละ
คำพูดของตาเฒ่าทำให้มานพและนาวินเริ่มเห็นภาพลางๆ
ตาเฉย ผมว่าพอจะรู้แล้วล่ะ ตอนที่เราตื่นมันจะเป็นเพียงเสี้ยวนาทีของที่นั่นเท่านั้นเอง จำได้ไหมที่ผมโทรหานี แฟนของผมเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ตอนนั้น ในความฝัน คุณนีบอกกับผมว่ารู้สึกหน้ามืดไปแค่แวบเดียวเท่านั้นเอง พวกเราก็เหมือนกัน ในฝันแค่รู้สึกวูบไปเหมือนคนจะเป็นลม ทั้งๆที่ผมกับเอนกใช้เวลาเดินทางมาหาและพูดคุยอยู่กับตาเฉยตั้งนานสองนาน
ตาเฒ่ามองหน้าคนทั้งคู่แล้วพยักหน้าน้อยๆ
เอาอย่างนี้นะพวกนาย ฉันว่าครั้งนี้เราลองเอาอะไรติดตัวไปด้วยจะดีหรือเปล่านายลองเขียนจดหมายจำเอาไว้ตอนนอนเผื่อว่ามันจะไปโผล่ที่โน่นให้ผู้กองกับเพื่อนได้อ่านกันยังไงล่ะ
เมื่อตาเฒ่านำกระดาษมาส่งให้ มานพก็รีบรับมาบรรจงเขียนจดหมายทันที ใจความในจดหมายอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ แม้ว่ามานพกับนาวินจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรนัก แต่ทั้งคู่ก็ต้องพยายามหาความจริงให้กระจ่างต่อไป ขวัญข้าว จักร และทุกๆคนในนั้นคือใครกันแน่ และทำไมถึงได้ดึงพวกเขาไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สุดแสนประหลาดนี้ด้วย
นายมัวแต่คิดอะไรอยู่ เสื้อเลอะหมึกหมดแล้ว
ตาเฒ่าชี้ให้มานพดูที่กระเป๋าเสื้อที่เลอะหมึก เพราะเขาหยิบปากกาใส่ลงไปโดยไม่ทันสวมปลอกให้สนิท
ไปไปนาย ลองดูอีกสักรอบ แล้วพยายามจำให้ได้นะนาย
ตาเฒ่าพูดเน้น แล้วมองหน้ามานพด้วยสายตาเป็นห่วง ราวกับเขารู้ว่าอะไรที่ไม่อาจบอกใครได้ ใช่แล้ว มันคือความลับที่ท่านมหาเทพเป็นผู้บันดาลขึ้น แต่เฒ่าอย่างเขาที่แค่เฉียดเข้าไปรู้เห็นก็ไม่ควรจะแพร่งพรายอะไรออกไป มาทานกันได้แล้วค่ะที่รัก นบด้วยนะ เร็วๆเลย ทุกคนรอจนไส้จะขาดอยู่แล้ว ดาริณีรีบเรียกนาวินผู้เป็นสามีและมานพผู้เป็นเพื่อนสนิททันที เมื่อเห็นทั้งสองเดินออกมาจากที่พัก แก้วตาวิ่งเข้าไปกอดพ่อ แล้วดึงให้ก้มลงมาทำท่ากระซิบกระซาบ
คุณพ่อคะ คืนนี้ลูกแก้วอยากให้คุณพ่อกับคุณแม่นอนกอดลูกแก้วได้ไหมคะ
คำพูดนั้นทำเอามานพหน้าแดง เขากระซิบบอกเด็กหญิง
เอาไว้กลับไปที่บ้านของเราก่อนนะลูก พ่อจะชวนคุณแม่ให้มานอนกอดกับลูกแก้วทุกคืนเลยดีไหม แต่ว่ามีข้อแม้นะว่าลูกแก้วต้องเก็บไว้เป็นความลับ สัญญานะ
สัญญาค่ะคุณพ่อ
เด็กหญิงเกี่ยวก้อยสัญญาแล้ววิ่งไปหาขวัญข้าว ก่อนจะหันมาทำท่าเอานิ้วชี้ขึ้นปิดปากของตัวเอง แล้วส่งเสียงจุจุท่าทางของเด็กหญิงทำให้ทุกคนต่างยิ้มด้วยความเอ็นดู เมื่อมานพเดินเข้าไปนั่งข้างๆ ขวัญข้าวก็ไม่กล้าสบตาเขา เธอทำอะไรไม่ถูก เพราะภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นระหว่างเขากับเธอผุดขึ้นมาอย่างชัดเจนในความคิด
คุณขวัญ ผมคิดว่าดูสองคนนั่นมีอะไรแปลกๆนะครับ
มานพหันไปกระซิบกับหญิงสาว หลังจากเห็นเธอทานอาหารเย็นเสร็จ ลมหายใจอุ่นรดต้นคอจนเธอรู้สึกใจคอไม่ดี แต่เมื่อหันไปมองคนทั้งสองที่ชายหนุ่มพูดถึง หญิงสาวก็รู้สึกแปลกใจไม่แพ้กัน เมื่อเห็นว่าณารินทร์เพื่อนของตนเองกับจักรไม่ได้ตัวติดกันอย่างที่เคย และชายหนุ่มก็เอาแต่นั่งก้มหน้านิ่ง ราวกับกำลังประท้วงอะไรสักอย่าง นั่นสิคะ ขวัญก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน อุ๊ย คุณนพ หญิงสาวพูดยังไม่ทันจบประโยคก็ต้องตกใจ เมื่อมืออบอุ่นของมานพแอบเลื่อนเข้ามาจับมือของเธอไว้ใต้โต๊ะอาหารโดยไม่ทันตั้งตัว ขวัญข้าวรู้สึกอายจนหน้าแดง เธอนั่งตัวแข็งนิ่งราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินด้วยอิทธิฤทธิ์ของมืออุ่นที่กำลังเกาะกุมเธอไว้ เขากระซิบบอกหญิงสาวอีกครั้งด้วยคำพูดแผ่วเบา
เรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันนะครับ
เมื่อไหร่คะคุณนพ
เดี๋ยวนี้เลยครับ
พูดจบชายหนุ่มก็ขอตัวเดินเลี่ยงออกไปที่สวนด้านข้างรีสอร์ท หญิงสาวลังเลอยู่ครู่ แล้วก็ตัดสินใจเดินตามเขาไป ไอ้ตัวดีของน้ามาอยู่กับน้าที่นี่เลย ณารินีรีบเดินเข้าไปอุ้มเด็กหญิงเมื่อเห็นแม่หนูทำท่าจะเดินตามคนทั้งคู่ไป เธอแอบสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนชายและเดาได้ไม่ยากว่ามานพสนใจขวัญข้าวมาก ทั้งๆที่ตลอดเวลาที่รู้จักกันมาหลายปี เขามักจะดูนิ่งเฉยไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนมาก่อน หนุ่มสาวพากันเดินออกมา เมื่อลับจากสายตาคนอื่น มานพก็เอื้อมไปจับมือของหญิงสาวไว้แล้วจูงกันเดินไปอย่างช้าๆ ขวัญข้าวเองก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมเธอจึงไม่ขัดขืนเขาแม้แต่นิด ไม่แม้แต่จะมีความคิด ไม่ใช่เพราะหลงรักชายคนนี้จนยอมตามใจเขาเสียทุกอย่าง แต่ความรู้สึกของขวัญข้าวนั้นเหมือนกับว่ามือคู่นี้เคยเกาะกุมกันมาหลายครั้งอย่างคุ้นเคย
คุณขวัญครับ
คะ
ในโลกนี้ผมไม่เคยเชื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์แต่ทำไม
เขาหยุดพูดและหันมามองหน้าหญิงสาว
ผมแน่ใจว่าเราสองคนไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ทำไมผมถึงได้รู้สึกว่าเรา
ขวัญก็อยากรู้ค่ะ ทำไมทุกอย่างมันดูแปลกไปหมด ตั้งแต่วันที่ขวัญฟื้นที่โรงพยาบาล ทำไมเหมือนกับ ขวัญเองก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง มันเหมือนฝันเลยค่ะ
ฝันเหรอครับ
มานพทวนคำช้าๆ ราวกับคำคำนี้มีความหมายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เขานั่งลงที่พื้นหญ้าโดยดึงมือขวัญข้าวให้นั่งลงข้าง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ
ๆ ไม่รู้สิคะ อย่างเช่นสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ยังไงล่ะคะ ขวัญคงดูเป็นคนไร้ยางอายมากเลยใช่ไหมคะ ที่เดินตามคุณมาแบบนี้ อุ๊ย คุณมานพ นิ้วของคุณทำไมมันถึงเปื้อนแบบนั้นล่ะคะ หญิงสาวถามพร้อมใช้มือนุ่มดึงปลายนิ้วของชายหนุ่มขึ้นมาดู นี่คุณแอบไปจำนำอะไรมาคะ ถึงต้องแปะโป้ง เอาเงินมาเลี้ยงอาหารขวัญเลยเหรอคะ ขวัญข้าวชวนชายหนุ่มให้เปลี่ยนเรื่องคุย แต่มานพกลับกำลังครุ่นคิดถึงคำพูดก่อนหน้านี้ของหญิงสาว เขามองนิ้วของตัวเองอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยต่อ
ถ้าความรู้สึกของผมกับคุณในตอนนี้มันเหมือนกัน ผมคิดว่าคุณกับผม
มานพพูดแล้วพยายามคิดที่จะอธิบายสิ่งที่อยู่ในความคิด แต่ไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไร คุณกับฉัน เราสองคนเป็นสามีภรรยากัน รวมทั้งลูกแก้วก็เป็นลูกของเราด้วย นี่คือสิ่งที่เรากำลังรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมคะ มานพตะลึงนิ่ง ใช่แล้ว เธอพูดในสิ่งที่เขาพยายามหาคำอธิบายจนหมดสิ้น
ใช่ครับ ทุกครั้งที่ผมมองคุณ ผมก็รู้สึกอย่างนั้น ใบหน้า คำพูด การสัมผัส มันเหมือนกับ
คะ ขวัญเองก็ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ขวัญข้าวพูดเสียงเบาลงและหลบตาลงต่ำ มานพพยายามดึงตัวขวัญข้าวเข้าไปกอด แต่ขวัญข้าวก็ใช้มือทั้งสองข้างผลักที่หน้าอกของมานพเบาๆเพื่อเรียกสติ ความรู้สึกของทั้งคู่ทรมานจนยากจะฝืนทน บัดนี้น้ำตาของทั้งคู่ก็ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆผละออกจากกันอย่างช้าๆ อย่างเต็มใจ
ไม่ว่าความรู้สึกตอนนี้มันจะเป็นอะไรก็ตาม ผมสัญญานะครับคุณขวัญว่านอกจากคุณ ผมจะไม่มีวันหันไปมองใครได้อีก ขวัญอุมา
มานพพูดออกไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่เขากลับเรียกชื่อเธอผิดไปจากเดิมอย่างไม่รู้ตัว คำพูดนั้นทำให้ภาพต่างๆของหญิงสาวค่อยๆผุดขึ้นจางๆ ราวกับภาพแห่งความฝัน คล้ายกับการดูหนังหลายเรื่องพร้อมกัน ไม่ประติดประต่อ จนเธอรู้สึกปวดหัวแทบระเบิด แต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่า นั่นคือภาพของเขาและตนเอง ใช่ นายเคยสัญญา นอกจากฉันแล้ว นายจะไม่มีวันหันไปมองใครอีก